สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับแล้วก็สำหรับคอฟุตบอลใครอยากได้กูรูตัวจริงมาช่วย guideline ในการเล่นเนี่ยสามารถ add ไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับเรื่องแรกครับที่เอามาพูดถึงกันเนี่ยก็คือมี รายงานกันออกมาจากหลายสื่อในอังกฤษนะครับ มีการระบุกันออกมาครับว่าตอนนี้คริสเตียโนโรนัลโดได้มีการกลับมาร่วมซ้อมกับสโมสรแล้วแต่ว่าการฝึกซ้อมเนี่ยก็ยังคงเป็นการแยกฝึกซ้อมแบบเดี่ยวไปก่อนนะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยก็พลาดการทัวร์ช่วงซีซั่นแล้วก็การฝึกซ้อมในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเบื้องต้นเนี่ยก็มีการตรวจสอบร่างกายเข้าพบแพทย์เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีการฝึกซ้อมเบาๆไปก่อนนะครับเบื้องต้นในโรงยิมนะครับซึ่งตอนนี้เจ้าตัวทำงานอย่างหนักนะครับแล้วก็ได้มีการไปดูเพื่อนร่วมทีมเตะอุ่นเครื่องนะครับในช่วงวันที่ผ่านมานั่นแหละนะครับกับทางเร็กแฮมนะฮะแล้วก็ชนะไป 4-1 นะครับซึ่งผมรายงานไปแล้วจากคลิปเมื่อเช้านะครับ แล้วก็นักเตะที่ไปดูในเกมการแข่งขันด้วยเนี่ยนะครับก็มีโรนัลโดอย่างที่บอกกันไปแล้วก็มีพวกบรรดานักเตะชุดหลักอย่างเช่นพวกบรูโน่พวกแรดฟอร์ดพวกแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับที่ ได้รับโอกาสเยอะอยู่แล้วเนี่ยก็ไปรับชมแล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ ในเกมดังกล่าวเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปครับพวกนักเตะที่ขาดโอกาสในการเล่นในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับไม่ค่อยได้รับโอกาสสักเท่าไหร่ก็ จะได้รับโอกาสในเกมนัดดังกล่าวที่ผมบอกไปแหละก็คือเกมที่พบกับเบคแฮมนั่นแหละนะฮะแต่ในรายของพี่โดเราเนี่ยนะครับ ยังไม่ชัดเจนนะว่าเจ้าตัวเนี่ยนะครับจะพร้อมลงสนามในเกมนัดไหนนะครับก็ต้องรอดูไปก่อนเรื่องของความฟิตเนี่ยแน่นอนครับว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นนักเตะที่มีความฟิตสูงอยู่แล้วนะครับแต่ว่า อย่างที่บอกกันไปครับก็ต้องรอดูทางสโมสรประเมินก่อนนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยยังคงต้องฝึกซ้อมนะครับถึงแม้ว่าอนาคตยังไม่ชัดเจนก็ตามแต่ว่าด้วยความที่เจ้าตัวมีสัญญาแล้วก็ต้องเป็นมืออาชีพนะครับต้องลงซ้อมต่อไปจนได้รับคำตอบที่ชัดเจนว่าย้ายหรือว่าไม่ย้ายนะครับ โดย Daily Mail เนี่ยมีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่าการประชุมครั้งล่าสุดเนี่ยนะฮะคือทางโรนัลโดเนี่ยได้มีการแจ้งไปยังสโมสร เรื่องของการยกเลิกสัญญาเลยนะครับแต่ว่าทางสโมสรเนี่ยบอกปัดข้อเสนอดังกล่าวของทางโรนัลโดแล้วก็ ทางสโมสรเนี่ยมีจุดยืนที่ชัดเจนนะครับรวมถึงตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสโมสรก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเคลียร์ คือความต้องการก็ยังเหมือนเดิมอะทางฝั่งของทางสโมสรแต่ว่านักเตะเนี่ยก็มีการแจ้งว่างั้นยกเลิกสัญญาผมได้ไหมแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยเป็น นักเตะที่ไร้สังกัดฟรีเอเย่นอะไรประมาณนั้นแล้วก็ซึ่งมันก็จะทำให้ทางโรนัลโดเนี่ยได้มีอิสระในการย้ายทีมได้ง่ายขึ้นนู่นนี่นั่นนะครับนะ รายงานของโรนัลโดประมาณนี้นะครับนี่คือข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะส่วนนี้กระแสครับที่มีการเล่นข่าวกันออกมาเนี่ยนะครับเป็นข่าว gossip เหมือนกันนะครับออกมาจากเดอะไทม์นะครับมีการระบุว่าทีมจากซาอุดิอาระเบียเนี่ยยังคงติดต่อไปหาคริสเตียโนโรนัลโดนะครับไปหาตัวแทนเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการดึงตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมนะครับซึ่งทีมจากซาอุเนี่ย รอบแรกก็แป๊กไปแล้วนะครับตามข่าวที่ออกมาก่อนหน้านั้นหลายสัปดาห์ก่อนรอบนี้ก็มาพร้อมกับ การยื่นข้อเสนอสัญญา2ปีพร้อมกับเงินจำนวน300ล้านยูโรนะครับถือว่าเยอะมากๆให้กับโรนัลโดนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทางโรนัลโดก็บอกปัดไปแล้วก็ซึ่งทางโรนัลโดก็มีการแสดงออกแบบชัดเจนนะครับว่าต้องการเล่นในบิ๊กทีมต่อไปนะครับหรือว่าในระดับสูงต่อไปแล้วกันนะครับแล้วก็ฝั่งของแอตมาดริดเนี่ยนะฮะแฟนบอลเนี่ยนะครับก็ได้มีการขึ้นป้ายเลยนะฮะขึ้นป้ายในระหว่างที่ทีมเนี่ยเตะอุ่นเครื่องนั่นแหละนะครับแล้วก็แสดงความชัดเจนนะครับว่าพวกเขาเนี่ยไม่ต้องการคริสเตียโนโรนัลโดครับหลังจากที่มีข่าวว่าแอตมาดริดเนี่ยกำลังสนใจแล้วก็โรนัลโดเนี่ยมีข่าวว่าจะย้ายไปแอตมาดริดแล้วกันนะครับในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับจริงๆระดับประธานสโมสรก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าไม่สนใจที่จะเซ็นสัญญานักเตะรายนี้ด้วยนะครับแต่ว่าแฟนบอลก็สาย hardcore นะครับก็บอกว่าเฮ้ยไม่เอานะครับถึงแม้ว่าโรนัลโดจะอยากมาก็ตามที่เป็นข่าวแต่ว่าไม่สนใจนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นอีกสโมสรหนึ่งที่ชัดเจนมันก็ไปตรงกับสิ่งที่ Daily Mail เนี่ยมีการเล่นข่าว gossip กันออกมาแหละว่าตอนนี้นะครับโรนัลโดเนี่ยสถานการณ์คือแบบจะออกเนี่ยก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันเพราะว่าทีมที่เคยให้ความสนใจตอนนี้นะครับเขาก็ลดให้ความสนใจไปเยอะแล้วนะครับสถานการณ์ทั้งอยู่แล้วก็ย้ายเนี่ยยากลำบากเหมือนกันเลยนะฮะ ขณะเดียวกันครับขาออกอย่างซีดานอิกบาลเนี่ยนะครับคือจะพูดว่าขาออกก็ไม่ใช่นะครับแต่ว่าในช่วงวันหนึ่งสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีรายงานกันออกมานะครับว่าทางเอริกเทนฮากเนี่ยกำลังพิจารณาปล่อย2ดาวรุ่งอย่างซีดานอิกบาลแล้วก็ชาลีซาเวตนะครับแต่ว่าตอนเนี้ย หลังจากที่มีการประชุมกันครั้งล่าสุดเนี่ยเหมือนกับว่าทางเทนฮากเนี่ยต้องการเก็บตัวทางซีดานอิกบาลมิดฟิลด์ดาวรุ่งเอาไว้ใช้งานต่อไปในช่วงซีซั่นหน้านะครับ แล้วก็นักเตะอย่างชาลีซาเวตน่าจะเป็นคนไปมากกว่าแบบยืมตัวนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับว่าทางซีดานอิกบาลเนี่ยโชว์ผลงานที่อย่างโดดเด่นเตะตาทางเอริกเทนฮากจริงๆเทนฮากเนี่ยชอบตั้งแต่ตอนที่เห็นการฝึกซ้อมแรกๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการพูดถึงด้วยนะฮะแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ได้มีการเห็นฟอร์มจริงๆในระหว่างทัวร์ช่วงซีซั่นเนี่ยก็ยิ่งจะชอบไปใหญ่เพราะว่านักเตะโชว์ผลงานได้ดีนะครับ ก็รอดูแนวทางการปลุกปั้นของเอริกเทนฮากแล้วกันนะครับถ้าเก็บเอาไว้ใช้งานเองเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสได้ลงเล่นอยู่แล้วนะครับนะ ขณะเดียวกันครับก็โยงมาที่เรื่องของบรรดานักเตะที่คาดว่าน่าจะมีการปล่อยเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการปล่อยยืมตัวนะฮะ ในช่วงสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยเชื่อกันว่าเอริกเทนฮากเนี่ยจะทำการตัดสินใจร่วมกับบอร์ดระดับสูงทางแมนยูแล้วก็จะมีการปล่อยนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมพวกบรรดาดาวรุ่งนะครับประมาณเกือบๆ15 รายได้ประมาณนั้นนะครับ10 ถึง 15 รายได้ซึ่งก็อาจจะรวมไปถึงในเรื่องของบรรดาดาวรุ่งนะครับอย่างที่ผมบอกกันไปพวกตัวเซเบ้ที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมนะครับ ไทฮิชองนะครับเบดอนวิลเลียมนะพวกในรายของเจมส์การ์เนอร์ถ้าเกิดว่าดูแล้วเนี่ยยังไม่โอเคอีกก็มีโอกาสที่จะโดนปล่อยยืมตัวอีกรอบหนึ่งนะครับในรายของอามัดเดียโลฟากุนโดอะไรประมาณนั้นนะครับก็อาจจะโดนพิจารณาการปล่อยยืมตัว ในรายล่าสุดก็ปล่อยไปแล้วนะครับก็คืออาวาโรเฟอร์เนสนะครับแบ็กซ้ายที่คือเทนฮากก็ชอบแหละแต่ว่าเรื่องของตำแหน่งเนี่ยมันยังทับกันอยู่ก็ปล่อยไปก่อนนะครับแล้วก็มีในรายของฮานิบาลเบสบี้นะครับในรายของชาลีซาเวตเทเดนเมนกี้อเลฮันโดกานาโชอิธานแลตนะครับวิลฟิส โชล่าโชเลทิเล่นะครับแล้วก็อีกหลายคนเลยทั้งตัวหลักแล้วก็พวกบรรดาดาวรุ่งที่พร้อมใช้งานแต่ว่ายังขาดประสบการณ์อยู่ก็จะปล่อยกันออกไปนะครับคือไม่ได้แบบว่าจะการันตีว่าปล่อยไปทั้งหมดนะแต่กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะปล่อยในรูปแบบแบบไหนจะปล่อยแบบถาวรยืมตัวหรือว่าบางรายก็อาจจะไม่ปล่อยก็เก็บเอาไว้ใช้งานเองกับทีมต่อไปก็ได้นะครับก็รอติดตามกันในเรื่องนั้นนะครับแต่ว่าที่แน่คือมีโอกาสปล่อยสูงอยู่แล้วนะครับ ส่วนข่าวก็10ปิดท้ายกันดีกว่านะครับเป็นเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะขาเข้ากันบ้างนะครับ มีรายงานข่าวก็10ออกมาจากฝั่งอิตาลีอย่างตุตโตสปอร์ตนะครับมีการระบุว่าเซอร์เกย์มิเลนโควิชซาวิชเนี่ยกองกลางของทางลาซิโอครับกำลังสนใจที่จะย้ายมาร่วมทีม Manchester United นะครับหลังจากที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเนี่ยมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับหลายตลาดแล้วซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยนักเตะไม่มีความสนใจแต่ดูเหมือนว่าณปัจจุบันเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่จะต้องไปหาความท้าทายอะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็สนใจที่จะย้ายออกไปเล่นในต่างแดนกันบ้างนะครับซึ่งแมนยูอาร์เซนอลแล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยกำลังให้ความสนใจอยู่นะครับแต่ว่าณเวลาเนี่ยลาซิโอเนี่ยยังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามานะครับซึ่งทางแมนยูเนี่ยก็รอเคลียร์เกี่ยวกับดีลของเฟรงกี้เดยองก่อนให้มันชัดเจนนะครับว่าจะออกมาในรูปแบบแบบไหนนะครับถ้าเกิดมาได้เฟรงกี้เดยองเนี่ยก็อาจจะกลับมาให้ความสนใจมิเลนโควิชอีกครั้งก็ได้นะครับส่วนข่าวก็สิบอีกเรื่องหนึ่งครับมีรายงานจากเลกีฟครับสื่อดังของฝรั่งเศสเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่า ทาง chelsea แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้กลับมาให้ความสนใจเบนัวบาเดชิลอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เป็นแนวรับที่แมนยูเนี่ยเคยติดต่อไปแล้วแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยนักเตะเนี่ยบอกปัดไปนะครับซึ่งรอบนี้เชื่อกันว่าทางโมนาโกมีการตั้งราคาค่าตัวของเบนัวเอาไว้อยู่ที่ประมาณ50ล้านยูโรนะครับซึ่ง chelsea เนี่ย เราชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าต้องการแนวรับเพิ่มเติม อันนี้ก็ไม่ต้องลงรายละเอียดอะไรมากมาย ส่วนทางแมนยูเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการเพิ่มลิซานโดรมาร์ติเนสเข้ามา แต่ก็มีข่าวว่าเตรียมปล่อยแนวรับหลายรายออกจากทีมเหมือนกันเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นตัวเซเบ้นะครับ ในรายของฟิลโจนเอริกบายี่เนี่ยก็มีโอกาสไปแล้วก็จะซื้อแนวรับรายใหม่เข้ามาเพื่อขันเกมรับให้มันดียิ่งขึ้น ซึ่งบาดาชิลเนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายเดิมแล้วก็เป็นเป้าหมายที่น่าจะตอบโจทย์สำหรับแมนยูนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยก็ต้องรอดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าราคาก็ใช้ได้เลยประมาณ 50 ล้านยูโรนะฮะ แล้วก็ในรายของเบนจามินเซสโก้นะครับหัวหอกดาวรุ่งของซาบวกนะครับในเกมอุ่นเครื่องระหว่างซาบวกแล้วก็ Liverpool เนี่ย ที่จบกันไปด้วยผลสกอร์ซาบวกเอาชนะได้ 1-0 เนี่ย ซึ่งในรายของเบนจามินซิสโก้เนี่ยที่เป็นเป้าหมายของแมนยูอยู่แล้วในช่วงหลายวันที่ผ่านมาแล้วก็แมนยูเนี่ยเอาจริงเอาจังด้วยนะครับคือแมตช์ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวทำประตูนะฮะเป็นประตูชัยที่สามารถพาซาบวกเอาชนะ Liverpool ได้ในแมตช์อุ่นเครื่องนะครับทำให้ตอนนี้นะครับแฟนผีเนี่ยก็ยิ่งจะโถมไปใหญ่นะครับว่าเฮ้ย มันน่าสนใจนะครับสำหรับดีลนี้นะฮะอายุ 19 ปีนะครับมีรูปร่างใหญ่นะครับมีความเร็วนะแข็งแกร่งนะครับทักษะดีครองบอลดีนะครับจบสกอร์ได้ดีนะ แล้วก็เรื่องของเม็ดเงินไม่ต้องเยอะด้วยนะครับมันไม่ได้เจ็บอะไรมากมายนะฮะพูดกันแบบง่ายๆนะครับค่าตัวไม่ได้แพงดูมีอนาคตนะฮะซึ่งแฟนผีคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกองหน้าดาวรุ่งรายนี้ครับหลังจากที่ได้ดูผลงานเนี่ยนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ